มูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้ สวยมาก
途中の那須塩原と宇都宮でそれぞれ停車時間がございます。あらかじめご了承ください。車内の
Ladies and gentlemen, welcome on board the Tohoku Shinkansen.
ございます。後ろのに両きゅう号車とじゅう号車はグリーン車、グランクラス車の指定席です。ご利用の
นี่ เราได้กินอาหารเที่ยงแล้วที่เราหอบมาไกลมาก เขาบอกว่ามันเป็นข้าวกล่องที่ร้อนได้ อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อนะ ดึงแล้วก็รอห้านาที ลวกมือลวกมือ จะเรอไปอีก มีไข่ต้ม มีเนื้อ มีหอม เนื้อวัวเนื้อวัว อืม อุ่นเลยอ่ะ อืม หมักซอสหวาน อร่อยอ่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ กล่องนี้ถือว่าดีผ่านค่ะ ถ้าลงทุนซื้อก็ซื้อเนื้อเลย หวาน หัวหอมก็หวาน หมักซอสหวานมาก ใช้ได้ดีมาก ไม่อยากจะเมาว่าที่เราลำบากลำบนมาถึงที่นี่นะ มันจะต้องจือเต๋อมากๆ มันเป็นเทศกาลหิมะที่แบบไม่ใช่ปั้นหิมะให้ดู ทุกคนตื่นเต้นกับเราใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูได้ไปดูกันแล้ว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  ตอนนี้เรามาถึงที่พักที่ yunishigawa onsen แล้วดูห้องสิ โคตรฟินเลย เปิดจาน อ้าวไม่เปิด <laughs> เปิดให้หน่อย นี่ ออกไปสู่วิววิฮี ฟินน่ะ โอ้เย่ เนี่ยนะคะ เราเห็นตู้ที่เหมือนห้องนอนโดเรมอน สงสัยมาตั้งแต่เด็กแล้วทำไมโดเรมอนไปนอนในตู้ เราต้องทดสอบค่ะ ใครจะเป็นหน่วยกล้าตายคะเชิญเลย เฮียมา ปิดประตู ลองดูลองดู การนอนในตู้มันรู้สึก <laughs> โอเคโบโบจะลองทดลองนอนบ้างมันขึ้นไง
โดดดึบ <laughs> เอาปิดปิดปิด
ปิดนะ ปวดหมดเลย
แม่ เปิดหน่อย
เร็วตื่นได้แล้วโนบิตะตายแล้วนะ
เอ้ย อย่ามาปลุกตอนนี้
review การเข้าไปนอนแบบโดเรมอนเพียงสองวินาทีค่ะ น่ากลัว มันเหมือนเป็นการเราแบบซ้อมตายอ่ะ
อ่ะเราไป
มานะคะทุกคนเราก็มานั่ง review สตรอเบอรี่ หอม น้องเอาไปตัดหน้าใส่ insert สวยๆเลยนะ ใส่เพลง อืม วิวสวย เย่ในที่สุดเราก็ได้เวลาเลิกงามยามดี มายืนที่รอป้ายรถเมล์นี่คือป้ายรถเมล์เราจะไปงาน Kamakura Snow Festival Repeat after me นะคะ Kamakura Snow Festival อย่าออกสำเนียงเยอะ เดี๋ยวคนที่โรงแรมฟังไม่เข้าใจ ว้าวหิมะตก ข้างหลังทำไมทำหน้าแบบนั้นกันครับ
เห็นแล้วแบบเอิม
<laughs> ถ้ารถไม่มาเราจะเดินไป ไม่มีใครร่วมทีมกับเราเลย <laughs> ที่เราขึ้นมาบนรถบัสแล้ว แล้ววิวข้างๆเมื่อกี้สวยมาก ว้าว มาค่ะ ตอนนี้มาถึงเทศกาล Kamakura Snow Festival แล้วเราก็เริ่มด้วยการกินยากิอิโมะก่อน มันเผา มาค่ะได้เวลาของอิโมะกินเลยได้ไหมกินเลยได้ไหม
กินเลยได้ไหม
ซัดเลย มูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้ หวานมากหวานปานน้ำผึ้ง
ทำไมมันหวานขนาดเนี้ย
โอ้อากาศหนาวๆช่างเข้ากับมันเผาเสียจริงๆรอดแล้วเรามื้อนี้ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้ว ทางเข้างานวิธีการซื้อบัตรก็ต้องซื้อกับตู้ เนื่องจากเรามาถึงก็เป็นหลังห้าโมงเย็นแล้วเราก็เลยได้ราคาคนละสามร้อยเยนเนี่ยเนี่ยต้าเหรินเนี่ยสามคนเนี่ย เก้าร้อยเยนก็ตกคนละสามร้อยเยน
โอเค
ลู่ช้างเหมือน ทางเข้าช้าง ไปค่ะ โอ้โห มาถึงแล้ว ใจจัง Kamakura Snow Festival ไปดูกันเถอะเออเออเออเขาเริ่มเปิดไฟแล้วตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยมาก สวยมาก โอ้ย ดูเจมินนะคะ ที่ชอบเสนอตัวไปถ่ายรูปให้เขา ญี่ปุ่นน่ารัก ซี เอฟ เสื้อผ้า ซี เอฟ ผ้าพันคอ น่ารักอ่ะ ชอบการแต่งตัวแบบชาวญี่ปุ่นมาก ฮาย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้านอีกลูแล้ว ตรงนี้ ขาวจั๊วไปหมดเลย แล้วเขาก็มีเบาะให้นั่งด้วย โอ้ ไม่น่าล่ะทำไมมันอุ่น ในนี้มันอุ่นนะ แล้วตรงนี้เขาก็มีเขียนอะไรไว้ด้วย ดูแบบ มีมนตรา เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ เขาน่าจะเขียนว่าบ้านบ้านสงบปลอดภัยค่ะ ไปค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง
หนาวแบบนี้ก็ หิวเนื้อย่างเนาะ รอดแล้วเรามื้อนี้ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้ว ไม่รู้ว่าอาหารเย็นที่โรงแรมให้มันจะเป็นอะไร ต้องไปรอดู แต่มันต้องอร่อยแน่ๆเลย ฮ่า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  bye bye แล้วพวกงานนี้ มีร้านอาหารอยู่ที่แถวป้ายรถเมล์มาดูกันว่าพี่ปงจะกินอะไรนะ
เขาบอกเป็นรสนมฮอกไกโด
นี่ค่ะ หนาวๆอย่างนี้ต้องกินไอติมนะคะ อืมหอมมาก ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีรถกลับไปโรงแรมหรือเปล่าคะเขาว่ากันว่า หนึ่งทุ่มสิบจะมีรถ ถ้าไม่มีก็
เดิน
สามโลเอง สบายสบายเหลียงเลี้ยง อร่อย ก็มายืนอยู่ที่ bus stop เหมือนเดิมนะคะ เราดีใจมากที่เราไม่ใช่แค่กลุ่มเดียว มายืนรอ เย้ ความหวังของหมู่บ้าน เกือบแข็งตาย ดึงดู ต้องดึงไหม เนาะ ไม่ต้อง ตอนนี้ก็ขึ้นรถมาแล้วด้วยนะคะ ด้วยสภาพนี้บอกเลยว่า ก็ไม่เท่าไหร
ก็ไม่เท่าไหร่
<laughs> ทำไมต้องหน้าแข็งกันตึงโบเหรอ
จมูกตึงหมดแล้ว
<laughs>
น้ำมูกไหลด้วย
นะคะเราได้เรียนศัพท์ใหม่ที่เราจะไม่มีวันลืมเลือนเลยก็คือ อีโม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  อีโมแปลว่ามันหวานเนี่ยฮะมันญี่ปุ่น ไปกินอีโมด้วยกันไหม <laughs>